ร่องรอยของวัดบนที่ตั้งเดิมที่กำลังสูญสลาย กับวัดที่กำลังสร้างขึ้นใหม่และกำลังพัฒนา สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เราก็ยังคงนำพาท่านเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดพิไชยธารามนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสำหรับข้อมูลประวัติการสร้างวัดพิไชยธาราม เดิมชื่อวัดชุกพี้นะครับ จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2325 นะครับ นั่นก็อยู่ในสมัยกรุงธนบุรีตอนปลายต่อด้วยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เดิมวัดชุกพี้ตั้งอยู่เหนือเขื่อนแม่กลองนะครับ หรือเขื่อนวชิราลงกรณ์เดิมนะครับ จากการนมัสการสอบถามหลวงพ่อพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสนะครับ รวมถึงการพูดคุยกับชาวชุมชนนะครับ และการค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ก็สรุปรายละเอียดความเป็นไปความเป็นมาของวัดพิไชยธารามคร่าวๆได้ดังนี้นะครับ จากข้อมูลของคณะสงฆ์ภาค 14 นะครับ ระบุว่า เดิมวัดชุกพี้นะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ เมื่อราวปีพ.ศ. 2508 นะครับ ทางกรมชลประทานได้มีการเวนคืนที่ดินเพื่อสร้างเขื่อนแม่กลองหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์เดิมนะครับ ในราวปีพ.ศ. 2514 นะครับ ก็ได้มีการสร้างวัดพิไชยธารามหรือวัดชุกพี้ขึ้นใหม่ในบริเวณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับวัดชุกพี้เดิมนะครับ ก็ได้สูญหายไปนะครับ จากคำบอกเล่านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมานะครับ วัดชุกพี้นะครับ น่าจะเป็นวัดที่เก่าตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นไปนะครับ โดยสภาพของวัดเดิมอาจจะเป็นอยู่ในรูปของสำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์นะครับ ต่อมาทางกรมชลประทานได้มีการเวนคืนที่ดินเพื่อใช้ในการสร้างเขื่อนแม่กลองนะครับ เมื่อวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2512 นะครับ พระปลัดชั้นกัลยาณธรรมโมนะครับ และชาวชุมชนชาวหมู่บ้านนะครับ ได้รวบรวมเงินทองเพื่อใช้ในการซื้อที่ดินแปลงใหม่นะครับ และได้มีการสร้างวัดชุกพี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่าวัดพิไชยธารามนะครับ และได้มีการบวงสรวงอัญเชิญหลวงพ่อศิลาแลง และหลวงพ่อใหญ่พระประธานประจำอุโบสถหลังเก่าของวัดชุกพี้มาประดิษฐานที่วัดชุกพี้หลังใหม่นะครับ หรือวัดพิไชยธารามนะครับ ส่วนบริเวณที่ตั้งของวัดชุกพี้เดิมนะครับ ก็ยังเหลือร่องรอยของวัดชุกพี้อยู่นะครับ ก็คืออุโบสถหลังเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับทรุดโทรมลงอย่างมากนะครับ ด้านหลังของอุโบสถก็ได้มีการเจาะเพื่ออัญเชิญพระประธานประจำอุโบสถนะครับ หลวงพ่อใหญ่ไปประดิษฐานที่วัดพิไชยธาราม หรือวัดชุกพี้ใหม่ด้วยนะครับ ลักษณะของอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะครับ หลังคาเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้องนะครับ ที่ด้านในก็จะมีเสาที่รองรับโครงหลังคานะครับ ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ รูปแบบศิลปกรรมของอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เนื่องจากการทรุดโทรมแต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นศิลปกรรมอยู่ในช่วงสมัยอยุธยานะครับ โดยสังเกตจากรูปแบบของชายคาปีกนกนะครับ แล้วก็เสาภายในอุโบสถเนี่ยนะครับ จากการนมัสการสอบถามพระคุณเจ้านะครับ พระคุณเจ้าก็เล่าให้ฟังว่าเดิมทีบริเวณวัดชุกพีเดิมนะครับ ก็จะมีเจดีย์เรียงรายอยู่เต็มไปหมดนะครับ ปัจจุบันเจดีย์เหล่านั้นได้ถูกมิจฉาชีพมาขุดโจรกรรมเพื่อเอาพระเครื่องหรือสมบัติไปนะครับ ภายในวิหารของวัดชุกพีนะครับ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือหลวงพ่อศิลาแลงนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาจากวัดนางโนในขณะที่ยังร้างอยู่นะครับ จากคำบอกเล่าของพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็จากข้อมูลของวัดนางโนเองด้วยนะครับ ก็ระบุว่าที่วัดชุกพีได้อาราธนาหลวงพ่อมาประดิษฐานอยู่ที่วัดชุกพีนะครับ องค์หลวงพ่อศิลาแลงนะครับ เป็นพระรูปปางมารวิชัยนะครับ แกะสลักมาจากศิลาแลงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตพุทธศิลป์นะครับ มีพระพักตร์ค่อนข้างใหญ่และเรียวนะครับ เม็ดพระศกค่อนข้างเล็กนะครับและมีลายพระศกนะครับ เปลวรัศมีค่อนข้างใหญ่และก็สั้นนะครับ จากพุทธศิลป์นะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพุทธรูปที่เป็นศิลปกรรมในสมัยอยุธยานะครับ ภายในวิหารที่อยู่หน้าอุโบสถของวัดชุกพีใหม่นะครับ ก็ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นพระประธานประจำอุโบสถของวัดชุกพีเก่านะครับ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ มีรูปแบบศิลปกรรม ลักษณะคล้ายๆ ศิลปกรรมสมัยเชียงแสนนะครับ ลักษณะเปลวรัศมีคล้ายๆ กับดอกบัวตูมนะครับ อุโบสถของวัดพิชัยธารามนะครับ จากการนมัสการสอบถามพระคุณเจ้านะครับ ท่านเล่าให้ฟังว่าได้มีการเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เริ่มสร้างวัดนะครับ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในช่วงปีพ.ศ. 2525 นะครับ และได้มีการจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่หน้าอุโบสถก็ยังมีซุ้มศาลาที่เก็บหน้าบันเข้าใจว่าเป็นหน้าบันของศาลาการประเรียนหลังเก่าของวัดชุกพีเก่านะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดพิชัยธารามหรือวัดชุกพีของทางช่อง Usuper.channels นะครับ คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ และชาวชุมชนนะครับ รวมถึงแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณในแหล่งโบราณอื่นๆ ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ